ท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่ปวดเข่านะคะ เต๋าแนะนำให้นั่งออกกำลังกายค่ะนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ นั่งออกกำลังกายก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้ค่ะ สบายด้วยค่ะ ไม่ปวดเข่าแน่นอนค่ะ ไม่มีผลอะไรกับเข่าแล้วแน่นอนค่ะ ลองทำดูนะคะ นั่งสบายๆออกกำลังกายเลยค่ะ
ได้ weight training ด้วย ได้ออกกำลังกายด้วย สบายเข่าด้วยค่ะ ไม่มีการทำอะไรกับเข่าเราทั้งสิ้นนะคะ ใช้แขนอย่างเดียว ทำได้ไหมคะ อ่า กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แขนของเรา สบายด้วยค่ะ ได้หลายท่าเลยค่ะ สำหรับคนปวดเข่า นะคะ ท่านี้ก็ได้ โอเค เก่งมากค่ะ ลองทำดูค่ะ นี่ อันนี้ก็ได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนที่ดูคลิปเต๋าจนจบนะคะ